สวัสดีครับ <laughs> วันนี้เราก็อยู่กันที่อู่ช่างเปานะครับผม เราจะมาทำอะไรกันครับช่างเปา
เปลี่ยนแผ่นคลัตช์
อ๋อเป็นตัวไหนครับเนี่ย
ใช่เป็นตัว ตัวดำ
อ๋อเป็น EBC นะฮะ จากพี่เอ็มโมตา เอ็ม บี โมตาส่งมาให้นะฮะ นี่มาครบชุดมีสปงสปริง ของเดิมคือ มันไม่ไหวแล้วอ่ะ มันลื่นแล้วอ่ะ น่าจะนานแล้วมั้ง อันนั้นคืออะไรมันอ่ะ
ที่เป็น หวีรันคลัตช์มันอะไร
อืม ตัวนี้จะดีกว่าเดิมไหมสับโดดเลยใช่ไหม
ก็ไม่เห็นไม่รู้
เราทำการถอดสปริงนะฮะ นี่จานครอบสปริง สปริงมันมีทั้งหมดกี่ตัว เจ็ดใช่ไหม
หกตัว
ครับตอนนี้ช่างเปากำลังจะถอดแล้วนะครับ เฮ้ยแล้วเราถอดสปริงออกมาก่อน ใช้ได้ไหม
นิ่มแล้วสปริงอ่ะ
นิ่มเหรอ
นิ่ม
กดไม่อยู่ใช่ไหม นี่ครับสปริงเดิมครับ เดี๋ยวดูสปริงแต่ง EBC ตรงรุ่นครับ อ่าฮะ สปริงแต่ง นี่สปริงเดิม กูยังกดไม่ลงเลย ชิบหายแล้ว
ไม่ลงแล้วจริงเลยพี่
ชิบหายแล้วมือแข็งแน่นอน เอาจะถอดนะฮะ นี่เลยเราไม่มีอันนี้แหละ
ไม่ลงแล้วมัน
ลื่นไหม ไม่เนาะ มันไหม้ใช่ไหม
มันเครื่อง
มันเครื่องไม่พอขาด
นี่ไม่มีน้ำมันเลี้ยงเลย
เหรอ โอ้เสียงดังที่เป็ด ไม่มีน้ำมันเครื่องเลี้ยงเลยเหรอเอา โอ้ ให้มันเยอะจังวะ มันมันต้องเยิ้มไม่ปกติมันต้องเยิ้มใช่ไหม
ใช่
อืมก็คือน้ำมันเครื่อง ดูของใหม่ครับ ของใหม่นะฮะหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ EBC ของเก่า ตอนนี้เราคือเราทำอะไรครับทาง
แค่ใส่คาร์ด
แช่ด้วยน้ำมัน
น้ำมันใหม่
ทอดหมูใช่ไหม
อืม จะดีเหรอ น้ำมันทอดหมู
<laughs> น้ำมันทอดหมู ครับ นี้ ช่างได้ทำการประกอบเข้าไปแล้ว มันจะมีฝั่งคมกับฝั่งไม่คมใช่ไหม
ใช่
โอ้ไม่ต้องสลับกันอย่างนี้ใช่ไหม เราเราใช้ฝั่งไหนเข้าไป
ผม ผมไม่รู้แต่ทุกทีคนอื่นเขาใช้ แบบว่าด้านไม่ไม่คมแต่ผมเห็นใช้ด้านคมมากกว่า
ไว้ข้างนอกเหรอ
ใช่
เพราะเพราะว่า
เพราะว่ามันมันมันดีกว่ามัน
มันเด้งกว่าใช่ไหม อืม อันนี้สูตรช่างเปานะครับใช้ด้านไม่คม ไปใช้ด้านใช้ด้านไม่คมเข้าไปเนาะใช้ด้านคมออกมาข้างนอก อยู่ที่เทคนิคของช่างแต่ละคนนะฮะ อยู่ที่การใช้งานของช่างแต่ละคนที่ผ่านมาเขา ก็เสร็จแล้ว เหลือ อันนี้คาดเหลือช่างเปา มันไม่เหลือใช่ไหม
ใส่ได้นะพี่ว่าเอาใจครับ
<laughs>
เดือนหน้า
โอ้แล้วก็มาทำอีกแล้วก็วิ่งไม่จบไม่สิ้นนาทีอีกโอ้เหมือนคันเก่านะ เบื่อชิบหายแม่งเอ้ยซ่อมแต่รถขี่ทุกรอบซ่อมทุกรอบ เนี่ยเข้าไปแล้วครับ
นี่ครับ
เรากำลังใส่เข้าไปครับ กำลังหมุนหาล็อกมันอยู่ มันเป็นไรอ่ะ
มันไม่ตรงล็อกมัน
เออ จัดเรียงฟันให้มันเข้า รออยู่ ตอนนี้มันยังปิดประเทศ มันยังไงเปิดอ่ะรอไปแน่นอนเราไปแน่นอน เราว่าจะอัพหัวเนี่ยสามร้อยเนี่ย
เอาไปขี่ด้วยเหรอ
ไม่จะขี่ได้ไงล่ะบ้าเหรอ กลับมาดิ ว่าจะมันต้องเป็นเป็นสามร้อยแล้วแหละสามร้อยห้าสิบเอ็ดอะ
พี่เอาสามร้อย
เออเอาไปขี่ให้หน่อย
ไม่มีปัญหา
นะ
ไม่มีปัญหาจากมานี่เป็นโอลิงหมดเลย
โอลิงใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่โชคไม่ไม่ใช่โชคนะ
อะไรใช่ไหม
อะไร
<laughs> ก็ทำการประกอบแล้วนะครับ ไม่แน่นเหรอ
แน่นไป
อันนี้มันมีหน้าที่ทำอะไร
ก็เป็นเหมือนว่าแผ่นพอเราแผ่นคาร์ดมัน มันค้ำมันเลย นี่เลย
เนอะ
มันจะใส่สองอัน
มันใส่
แล้วก็เหมือนว่าใส่แผ่นคาร์ดอ่ะ
ใส่ข้างหน้าเนี่ยนะใส่ด้านหน้านะอ๋อแต่ไม่ไม่ใส่ไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวไปเรื่อยนะพี่
เฮ้ยเราใส่สปริงแต่งเข้าไปแล้วนะครับ แล้วแล้วแล้วทีนี้สปริงมันแข็งอย่างนี้แล้วมารวมตัวกันโอ้โหมันกดยากชิบหายมึงเอ้ย
ไม่แน่พี่ถ้ามือคาร์ดมันดีอ่ะ
ใช่ไหม
ไม่เป็นไรหรอก
เหรอ
มือคาร์ดดีๆใส่คาร์ดดีๆอ่ะ
อืม
แล้วแต่นุ่ม
ไปสอบถามพี่เขาว่าพี่เอ็มโมตาดนะเขาบอกว่าชุดเอ่อ ชุดสามร้อยถ้าเกิดว่าเสื้อมันถ้าเราไปเบิกใหม่จากศูนย์นะเครื่องเสื้อสามร้อยนะอยู่ที่หมื่นเจ็ดพันบาทเสื้ออย่างเดียวนะ แต่ว่าช่วงล่างนี้เป็นเป็นมันมันเป็นบล็อกสามร้อยแล้วเขาบอกเราสามารถซื้อลูกสูบ พวกชุดลูกสูบพวกเสื้อสูบเอามาประกอบได้เลย มันน่าจะ
เราหามือสองไม่ดีกว่าเหรอพี่
ใช่ใช่ไหม มือสองนะ
มือสองไม่เยอะแยะ
อืม เวลาเราอยากทำเดิมเนี่ยเนาะ
อืมเราไม่ต้องไปนั่งนั่นด้วย
อืม
เรามันจะได้ไม่เจ็บตัวเยอะเลย
อือฮึ
แต่หาว่า
เสร็จแล้วนะครับเราจะประกอบฝาแล้วนะครับ อืม โอเคครับกับคลิปผมเหลืองครับ กรุณาใช้คำพูดที่สุภาพหน่อยครับ เขาด่าด่ามาประชดผัวใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ดิหรือว่าช่างเปาเลย
ไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยวผม
ไอ้ตัวนี้มันน่าจะยาวกว่าเพื่อนใช่ไหม บนนะ
ใช่พี่
สองอันบนใช่ไหม เราเลยก็ทำการประกอบแล้วนะครับ กลับที่เดิม ลืมไม่ได้หาสั่งโปรแกรมมันมาเลย โอเค เราลองลองมากำดูครับมันจะเป็นยังไง มันจะแตกต่างจากของเดิมไหม ไม่แตกต่างนะไม่แตกต่างเท่าไหร่เลย นี่ครับ
ดีกว่าสิบห้าสิบอะมันจะดี จะทนกว่าเยอะ
ใช่ไหม สิบห้าสิบเนี่ยได้ไหมฮะ สิบนี่คืออะไร
เพราะค่าเหนียวไงพี่น้ำมันใช่
ค่าความค่าความหนืดมันใช่ไหมฮะ แล้วห้าสิบเนี่ย
มันก็แบบว่าจะเป็นแบบเบอร์มันข้นหน่อยอ่ะ
อืม
มันจะนี่หน่อย แต่ว่ามันจะเหนียว
อืมโททานนะครับสิบห้าสิบ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองกัน ครับช่างเปาจะลองแล้วนะครับ กลับมาแล้วครับผม
บอยลองขี่เลย
เป็นไงบ้าง
เครื่องเนี้ย
เปิดดีไหมเปิดเลยใช่ไหม โอเคครับผม
เครื่องขี่
พอแล้วครับดับเครื่องเลย
บอยลองขี่ก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดับเครื่องเลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับช่างเปาไปจัดการมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อ มีร้านช่างเปาเขาก็มีนะครับมียาง ยางวิบากนะครับ ขอบมีทุกอย่างมีทุกรุ่นทุกไซส์ทุกเบอร์นะฮะ มาดูได้นะครับที่ เปาเดิร์ทช็อปห้วยโป่งครับผม <laughs> ซอยหนองหว้า โอเคครับ